บางครั้งความงามและมรดกทางวัฒนธรรม ก็ถูกคุกคามอย่างไม่คาดคิด และน่าตกใจ นี่คือเรื่องราวของการโจรกรรมอัญมณีค่าจากพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามถึงความปลอดภัย และคุณค่าของสมบัติทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือรายการของสิ่งของที่ถูกขโมยไปนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ของมีค่าในเชิงวัตถุเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของฝรั่งเศส ในศตวรรษที่ 19 ซึ่งเคยเป็นสมบัติของราชวงศ์และผู้ปกครองจักรวรรดิซึ่งเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่าความเสี่ยงและความซับซ้อนของการรักษามรดกเหล่านี้ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจอย่างมากในยุคปัจจุบัน เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2568 กระทรวงวัฒนธรรมของฝรั่งเศส ยืนยันว่ากลุ่มคนร้ายสามารถลักขโมยเครื่องประดับโบราณจำนวน 8 ชิ้น ซึ่งจัดแสดงอยู่ในตู้นิรภัย 2 ตู้ภายในห้องแสดงของพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่เคยเป็นของราชสำนักฝรั่งเศสโดยตรง ของที่ถูกโจรกรรมไปประกอบด้วย มงกุฎจากชุดเครื่องประดับของสมเด็จพระราชินีมารี อามาลี และสมเด็จพระราชินีออแตน ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่สะท้อนถึงความงดงามและอำนาจของราชวงศ์ในอดีต สร้อยคอที่ทำจากไพลิน ซึ่งเคยเป็นของราชินีทั้งสองพระองค์นี้ โดยแสดงให้เห็นถึงความหรูหรา และความประณีตของการออกแบบในยุคนั้น ต่อด้วยรายการของสิ่งของที่เหลือ คำให้สัมภาษณ์จากนายแอนโทนี อามอเร ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการโจรกรรมศิลปะ และผู้ร่วมเขียนหนังสือเรื่อง Stealing Rembrandts: The Untold Story of Notorious Art Heist ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกขโมยไปนั้นมีคุณค่ามากกว่ามูลค่าทางการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติด้วย เขายังเสริมว่าแตกต่างจากการโจรกรรมภาพวาดที่สามารถเผยแพร่ภาพได้ทันทีสิ่งของเหล่านี้อาจถูกแยกชิ้นส่วน และขายเป็นอัญมณีทีละเม็ด ซึ่งทำให้การติดตาม และพิสูจน์ที่มาของแต่ละชิ้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในตอนนี้ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามแต่กลายเป็นประเด็นที่สำคัญ และอาจสร้างความแตกต่าง ในวงการศิลปะ และมรดกทางวัฒนธรรม ในอนาคตคุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนแปลงแนวทางการรักษาความปลอดภัยของสมบัติทางวัฒนธรรมอย่างไรบ้าง และคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการโจรกรรมเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่ามีช่องโหว่ในระบบการปกป้องมรดกโลกของเรา มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย